اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันยามเช้าแบบนี้นะครับตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากที่เราได้ละหมาดซุบฮีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับยามเช้าแบบนี้เราตื่นมานะครับทำจิตใจให้เบิกบานสดใสขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและเราชมรายการที่มีประโยชน์กับสังคมไปพร้อมๆกัน แน่นอนละครับเมื่อพบกับเราเรามีเรื่องราวของสังคมเรื่องราวของการเรียนรู้เรื่องราวของกิจกรรมต่างๆและที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องราวของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณสุภาพรโฉมศรีอายุหกสิบปีเธออาศัยอยู่ในบ้านซึ่งต่อเพิงออกมาจากบ้านพี่สาวสามีซึ่งอยู่บนที่ดินวากาฟ คุณสุภาพรเล่าให้เราฟังว่าเดิมเธอเคยมีสามีและมีลูกสามคน ปัจจุบันเธอได้แต่งงานกับสามีที่เป็นมุสลิมและเธอได้เข้ารับอิสลามมากว่าสิบปีแล้ว ในอดีตเธอและสามีมีอาชีพทำงานก่อสร้างแต่ปัจจุบันด้วยอายุที่มากขึ้นเธอและสามีจึงไม่ได้ทำงานก่อสร้างเพียงแต่รับจ้างทั่วไปเล็กน้อยพอที่จะทำได้เท่านั้น จึงทำให้รายได้ของเธอไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ชื่ออะไรครับท่านพ่อ
สุภาพรชม
สุภาพร
ค่ะ
นามสกุลครับ
โฉมศรีค่ะ
โฉมศรีอายุเท่าไหร่ครับ
ย่างหกสิบปีเนี้ย
ย่างหกสิบแล้วนะครับ
จ้ะ
ปัจจุบันนี้พักอาศัยเป็นบ้านของตัวเองไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ยังไงครับอยู่อาศัยกับใครยังไง
ต่อเพิงออกมาจากบ้านพี่สาว
ต่อเพิงออกมาจากบ้านพี่สาวอ๋อครับครับครับและในที่ในในที่ดินของวากัฟที่อ๋อครับผมฮะ
ค่ะ จ้ะ เสียค่าเช่าเป็นเดือน
เพราะฉะนั้น อ่าเสียค่าเช่าเป็นเดือนครับคุณสุภาพรเองนี้ได้ข่าวว่าไม่ใช่มุสลิมเดิม
จ้ะ ค่ะ
แต่งงานกับสามีเลยมาเข้ารับอิสลามมีลูกกี่คนครับ
ค่ะ หนูว่าดั้งเดิมมีลูกสามแต่ว่าเขาเสียชีวิตไปคนหนึ่งแล้วบางเขามีสี่คน
อ๋อ มีลูกติดสามคนนะครับ
จ้ะ
เหลือสองนะครับ
จ้ะ
อืมแล้วก็ของสามี
มีสี่เพิ่งเสียไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคนหนึ่งค่ะ
อืมก็เหลือสามคน
ค่ะ
ครับคราวนี้ลูกทั้งสองคนของคุณสุภาพรเองเนี่ย
ค่ะ
มาอยู่ด้วยกันไหมครับ
ไม่อะค่ะเขามีครอบครัวไปหมดแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าเขาเขาก็ไม่ใช่มุสลิม
หนูก็อยู่กัน ค่ะ
โอ้
แม่หนูก็ยังอยู่
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่นครนายกอะค่ะ
นครนายกเดิมเป็นคนนครนายกนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ลูกสองคนมีครอบครัวไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นมุสลิมทั้งคู่นะ
ค่ะ
คุณสุภาพรเองกับสามีที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่มีลูกด้วยกันเลย
ค่ะ
อ่าและส่วนลูกติดสามีอีกสามคนนี่แหละครับอยู่ด้วยกันไหมครับ
เขาก็แต่งงานกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อมีครอบครัวกันไปหมดแล้วนะครับครับทุกวันนี้คุณสุภาพรประกอบอาชีพอะไรครับ
ค่ะ ทำงานก่อสร้างอะจ้ะ
อืม
แต่ตอนนี้หยุดมาหลายเดือนแล้วไม่มีงาน
ครับ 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 ไม่มีงานนะครับแล้ว
แล้วมันก็ไม่ค่อยไหวเลยแบบปวดขา
อ๋อสุขภาพร่างกายเนาะแล้วก็คุณสามีนะครับ
จ้ะ สามีก็เหมือนกันก็ไม่ได้ทำ
ก่อสร้างเหมือนกัน
ค่ะ
อืมครับครับ แล้วทุกวันนี้เป็นไงครับรายได้มาจากไหนครับ
รายได้ตอนนี้ <laughs> ไม่มีเข้ามาหลายเดือนแล้ว
ไม่มีเลยอืม
แต่พอดีแบบ
สามีนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้หกสิบกว่าไหมครับ
หกสิบสองย่างหกสิบสามอะค่ะ
อืมก็จะมีรายได้ก็จะมีรายได้แค่เงิน
เงินจ้ะ คนชนชรา
ผู้สูงอายุครับ
แล้วก็มีบัตรบัตรบัตรชนจนบัตรไอเนี้ยบัตรสวัสดิการนะคะ
อ๋อ ครับบัตรสวัสดิการ
ค่ะ
ทุกวันนี้รายได้ของครอบครัวมาจากบัตรสวัสดิการและบัตรผู้สูงอายุของสามีส่วนตัวเธอเองนั้นมีรายได้จากวินมอเตอร์ไซค์ที่เธอได้ทำสัญญาไว้ในอดีตในทุกๆเดือนเดือนละแปดร้อยบาทเธอเล่าให้เราฟังว่าเธอพยายามที่จะเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำอิบาดะห์ได้อย่างสมบูรณ์เธอขอดุอาให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่เสมอ ทุกวันนี้สรุปว่าทั้งสองท่านไม่ได้มีงาน
จ้ะไม่มีรายได้เข้า
ทำ เหรอครับทุกวันนี้คุณสุภาพรเอง
มีแต่
ไม่ใช่มุสลิมเดิมเนี่ยละหมาดได้ไหมครับ
ก็หนูกำลังเรียนอยู่ตอนนี้วันอาทิตย์เขาเปิดสอนที่สุเหร่าจ้ะโรงเรียนนะจ๊ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับกำลังเรียนอยู่นะครับคือตั้งใจนะครับ
จ้ะ จ้ะ แล้วหนูก็ฟังมั่งอะไรมั่งมันก็
ครับ
ไอ้นี่มันยังแต่มันยากไงกันหนูก็พยายาม
อืม ค่อยๆนะ
จ้ะ
เออยังไงก็ต้องพยายาม
หนูกะเดี๋ยวถ้าเกิดนั่นหนูก็จะหัดหัดละหมาดมั่ง
คือละหมาดเรา ยังอ่านอะไรไม่ได้ไม่เป็นไร
จ้ะ
เราก็ใช้ท่าทางก่อนนะครับเรารู้แล้วก็อ่านเบื้องต้นไปก่อนเท่าที่ได้นะครับแต่ผมอยากให้เราทำอยู่ประจำ
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับแล้วเราจะตอบแทนให้เราครับ
แต่หนูแต่แต่ถือศีลอดหนูลองนั่นแหละ
ครับ
หนูลองถือแล้วได้ไหมได้จ้ะ
อ่าอ่า ได้นะอัลฮัมดุลิลละห์นี่ใกล้ถึงสิ้นอดแล้วนะอ่าช่วงถือศีลอดนะก็ให้กำลังใจ
จ้ะ
ทุกวันนี้ไม่มีรายได้เลย
จ้ะ
อืมแล้วก็ ลูกก็ไม่อยู่แล้วก็เท่ากับว่าอยู่ด้วยกันสองคนกับบัง
จ้ะ
แค่นั้นเองครับ ในเมื่อเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยก็ต้องนึกถึงพระเจ้า
ค่ะ
ขอดุอาอยากได้อะไรครับ
ก็หนูอาบน้ำหนูก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย
อืมครับ ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนพร้อมถุงยางชีพให้กับคุณสุภาพรเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตา ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่พี่น้องมุสลิมีและมุสลิมะทุกท่านนะครับ ประวัติของมัสยิดอัลเราะห์มะเนี่ย เริ่มต้นจาก ชาวจีน นะครับที่อพยพมาจากมณฑลยูนาน ประมาณสี่ครอบครัวนะครับมีตระกูลแซ่ลี่แซ่จางแซ่ก่อแล้วก็ แซ่หมานะครับ รวบรวมกันแล้วเกิดสร้างมัสยิดหลังเก่า หลังเก่านี่มัสยิดหลังเก่านี่อยู่ที่ริมน้ำกกนะครับทิศเหนือ พี่น้องชุมชนมุสลิมเราได้อพยพ มา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมัสยิดหลังเก่าเลยต้องรื้อทิ้งแล้วก็เปลี่ยนมา มาที่ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็เริ่มด้วย แกนนำจัดตั้งมัสยิด นะครับปัจจุบันนี้ก็คือนายทวีวงงามเป็นแกนนำจัดตั้ง มัสยิดหลังใหม่ขึ้น ในเมื่อมี มุสลิมอพยพมาอยู่ เยอะขึ้นนะครับเราก็มาสร้างหลังใหม่ สร้างหลังใหม่นี้ก็ ด้วยเงินของงบประมาณของชาวบ้านที่นี่แล้วก็ใกล้เคียง นะครับ ได้เป็นมัสยิดอัลเราะห์มาหลังใหม่ เริ่มสร้างพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เสร็จสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ชุมชนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับชุมชนที่นี่มีทั้ง มุสลิม มาลายูแล้วก็จีนนะครับ แล้วก็มีพม่าแล้วก็มีผู้อพยพมาอยู่เยอะสี่สิบกว่าครอบครัวนะครับชาวบ้านมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ ก็อยู่รวมกับ ไทยพุทธ นะครับ วิถีชีวิตที่นี่ก็คือคนที่ชาวจีนที่อพยพมา ก็มาตั้งรากฐานที่นี่แล้วก็มาได้ภรรยาที่นี่ เป็นคนชาวไทยพุทธ มันเหมือนกับพี่น้องกัน เราก็มาเข้าอิสลาม นะครับมาเข้าอิสลามอยู่ที่ แล้วก็ไปบัฒนกิจ อันนี้ในประเพณีของคนจีน ที่เมืองจีนนี่ละหมาด ผู้ชายกับผู้หญิงต้องแยกกัน เลยก็ แล้วก็ต้องสร้างใหม่อีกหนึ่งหลังเพื่อให้มุสลิมีหรือมุสลิมาของที่นี่เป็นผู้ เป็นผู้ละหมาดแยกกันนะครับ คนที่นี่ส่วนใหญ่นะครับอาชีพส่วนมาก ก็ทำสวน คนที่นี่ ที่อพยพมานี่อพยพมา จากมณฑลยูนาน บ้างก็เป็นทหารมาบ้างก็เป็นพ่อค้านะครับที่อพยพไปอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้ก็จะมีคนรุ่นใหม่ และเมื่อในเมื่อ ประชากรเยอะขึ้นเราก็จัดสร้าง มัสยิดใหม่หลังหนึ่งคือเป็นที่ละหมาดของผู้หญิงเป็นรูปทรงเก๋งจีนนะครับผมย้อนไปนิดนึงครับที่อิหม่ามลืมบอกไปนะครับว่าอิหม่ามที่นี่มีทั้งหมดสี่ท่าน ท่านแรกก็นายทวีวงงาม ท่านที่สองก็ นายเสือฟู่นะครับแซ่จาง แล้วก็มานายสมหวังมาตระกูลแล้วก็ผมเป็นคนปัจจุบันนะครับ อันนี้แจ้งให้พี่ให้พวกเราทราบว่ามัสยิดที่นี่มีสี่คน วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะทำสวนนะครับมีทั้ง ทำสวนแล้วก็เป็นข้าราชการเป็นครูเป็นทหารพ่อค้านะครับที่ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ที่นำมาเราก็เริ่มสร้างมัสยิดหลังนี้ขึ้นมาโดย คิดว่า น่าจะเป็นสัญลักษณ์ให้กับมุสลิมท่าตอนว่า ครั้งหนึ่งเคยมีชาวจีนอพยพมานี่แล้วก็สร้างเป็นเก๋งจีน ให้พี่น้อง ได้ว่าวัฒนธรรมเขายังอยู่อยู่แต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ ผมเป็นคนมาลายูนะครับอยู่ที่อยุธยานะครับให้ เราสร้างไว้ นะครับ วิถีชีวิตที่นี่มันก็มีสถานที่ว่าเราอยู่กันว่ามุสลิม กับไทยพุทธเวลามีงานที่นี่จะจัดงานอยู่เป็นประเพณีคืองานเมาลิดนบีนะครับ เราก็จะเชิญ ทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงาน เพื่อให้เรารู้จัก กันนะครับแล้วก็มีไทยพุทธเข้ามาร่วมงานกับพี่น้องเรานะครับโดยการไม่ถือตัว ใครเป็นใครตายก็ไปเยี่ยมกัน มันถึงไม่มีปัญหาเกิดขึ้นของในชุมชนท่าตอนนี้นะครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ขอความสุขความสันติความจำเริญความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรายการทางบ้านทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับในรายการวันนี้วันละหะดีษ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับการที่มุสลิมนั้น ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนอยู่ท่ามกลางสังคม เราจำเป็นที่จะต้องกระทำตนให้เป็นประโยชน์ เราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ บำเพ็ญกุศล จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ ตนให้อยู่ในคันลองของธรรม แล้วก็ให้สังคมนั้นได้รับประโยชน์จากเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นั่นคือหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามนะครับ ท่านถูกถามอยู่สองข้อ นั่นก็คือ ใคร ที่เป็นที่รักสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้ามากที่สุด และการกระทำใดที่พระองค์อัลลอฮฺพระผู้เป็นเจ้า โปรดปรานและรักมากที่สุด ท่านรอซูลตอบครับว่า อินนะอะฮับบันนาซิอิลัลลอฮิอันฟะอูฮุมลินนาส แท้จริงแล้วคนที่เป็นที่รักสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนะครับ ก็คือ บุคคลที่ทำประโยชน์ให้กับผู้คนมากที่สุด พอเวลาคำถามนี้ ถูกถามออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าในมุมของเราเนี่ย เราก็คงจะคิดว่าคนที่อัลลอฮ์รักที่สุด ก็คงจะเป็นคนที่ละหมาดมากที่สุด ใช่ไหมครับอ่านกุรอานมากที่สุดนะครับกระทำตน ในสิ่งที่เป็นอิบาดะห์เป็นอามัลอิบาดะห์เป็นการสักการะพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้บ่อยครั้งที่สุดมากที่สุดนานที่สุดมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าท่านรอซูลตอบคำตอบของท่านนั้น ฉีกออกไปในอีกแนวทางหนึ่ง นะครับไปในอีกทิศทางหนึ่งนั่นก็คือผู้ที่ มีการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมมากที่สุดนั้นก็คือคนที่มีเกียรติและก็เป็นที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ท่านถูกถามเช่นเดียวกันในวาระเดียวกันเนี่ยแหละครับ ว่าการกระทำใดเป็นการกระทำที่อัลลอฮ์ทรงรักมากที่สุด ท่านรอซูลบอกว่าซูรูรุน ตุดคิลุฮูอะลามุสลิมิน เอาตักชิฟุอันฮุกุรบะตัน เอาตักดีอันฮุไดนันเอาตัตรุดอันฮุยูอัน ท่านรอซูลบอกว่าการงานที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์รักที่สุด นั่นก็คือการที่ท่านเนี่ย สร้างความ สุขใจ นะสร้างความสำราญสร้างความสุขใจ ให้กับพี่น้องที่เป็นมุสลิม แล้วก็การที่ท่านนั้นได้ขจัดปัดเป่าทุกภัย ให้ออกไปจากผู้อื่น การที่ท่านช่วยเหลือในเรื่องของการ ใช้หนี้ นะครับเป็นธุระ หรือสะสางหนี้ให้กับคนอื่น ก็ถือเป็นการกระทำที่อัลลอฮ์ทรงรักเช่นเดียวกัน หรือการที่ท่านนั้นได้ปัดเป่าขับไล่ ความทุกข์ จากความหิวโหยให้พ้นไปจากบุคคล ก็เช่นเดียวกันครับเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก จริงๆเนื้อหาหะดีษมียาวกว่านี้นะครับแต่ว่าตัดตอนแล้วก็มาคุยกับท่านพี่น้องเพื่อให้เห็นว่า ความสอดคล้องต้องกันระหว่าง มุมหนึ่งก็คือบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรัก กับอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือการกระทำที่อัลลอฮ์ทรงรัก จะเห็นว่า ทั้งสองมุมนี้นั้นสอดคล้องต้องกัน นั่นหมายถึงว่าการกระทำใดๆก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์ทรงรักนั้นท่านจะเห็นว่ามันเป็นการสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเองหรือไม่ใช่แม้กระทั่งเป็นการสักการะด้วยตัวของมันเองนะครับ แต่ว่าในศาสนาอิสลาม ถือว่าการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมนั้น ถือเป็นการสักการะต่อพระผู้เป็นเจ้าในรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการศรัทธาหรือว่าการทำการสักการะนะครับบูชาพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเข้ามาที่ศาสนสถานเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องหยิบคัมภีร์เท่านั้น แต่ว่า มุมมองและก็นิยามถูกขยายให้กว้าง ไปสู่การกระทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ กระทำดีต่อบุคคลที่เป็นมุสลิม แล้วก็กระทำดีต่อผู้ที่แม้จะไม่ใช่เป็นมุสลิมก็ตาม เราจะเห็นนะครับว่าตัวอย่างที่ยกมาก็คือการสร้างความปิติยินดีให้กับ บุคคลอื่นนะครับการที่ช่วยเหลือในเรื่องของเอ่อการ อะไรครับใช้หนี้นะครับ ซึ่งผู้ที่เป็นหนี้เนี่ย เราสามารถที่จะช่วยได้หลายชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำทานทั่วๆไป ก็คือว่าให้ทรัพย์สินของของเราเพื่อให้เขานำไปชำระหนี้ หรืออาจจะเป็นในส่วนของซะกาตซึ่งเป็นภาระในทางทรัพย์สินก็สามารถที่จะให้กับผู้ที่ มี หนี้นะครับเช่นเดียวกัน ทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าจะเป็นเรื่องของการให้อาหารเลี้ยงอาหารต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นการสร้างประโยชน์ให้เกิดกับสังคมดังนั้นการที่เรามีชีวิตอยู่เราเป็นมุสลิมและเราเป็นมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมการที่เราอยู่ในสังคมนั้นอย่างน้อยเราจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อน อย่างมากขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็คือการที่เรานั้นสร้างคุณประโยชน์ใดๆให้เกิดขึ้นกับสังคมและนั่นจะเป็นการจารึกชื่อของเราเอาไว้ในสังคมทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ทั้งต่อมนุษย์และก็ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากข้อคิดไว้ให้กับท่านพี่น้องครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้เรียนรู้และติดตามรับชมรายการของเราได้ช่วยเหลือได้รู้ว่าสังคมไหนปฏิบัติอย่างไรและได้รับความรู้และนำสู่การปฏิบัติที่ดีผมเชื่อว่าเราจะช่วยกันผดุงความเป็นอยู่ในสังคมให้เจริญและมีสันติสุขนั่นเองนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เรารับรู้หรือได้ยินมาคุณจะมีการตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงและถูกต้องก่อนที่จะพูดออกไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพอเพียงแล้วสำหรับบุคคลหนึ่งจะได้ชื่อว่าเขาเป็นคนโกหกคือเขาพูดทุกสิ่งในสิ่งที่เขาได้ยินมาบันทึกโดยมุสลิม